เมื่อสักครู่ได้ยินแว่วๆครับ ร้อยสิบแปดกับร้อยเจ็ดสิบสี่ครับหกสิบสี่จริงๆครับอาวาด ก็เดินเข้าใส่อย่างเดียวเลยครับ
ฉายาแกนี่ก็อเดซันยาแห่งอูกันดาเลยครับอเดซันยาก็อิสราเอลอเดซันยาครับอดีตนักชกคิก boxing แล้วก็อดีตแชมป์โลก UFC
ก็ทรงคล้ายๆกันเลยครับผอมๆสูงๆแบบนี้แหละครับ
มีงัดศอกครับปากกาเหล็ก
ยิ้มครับอาวาด อาวาดปากาชาบรูฮังกาหรือว่าอาวาดคาซิมบ้าครับ
ก็ถือว่าเป็น boxer and entertainer เลยครับ สร้างความสำราญสร้างความบันเทิงใจให้กับผู้ชมด้วยโอ้โห
เอา
เอาโดนหมัดขวาครับนวมแตะพื้นกรรมการยังไม่นับ
อย่าประมาทปากกาเหล็กนะครับอาวาด คนนี้นี่เป็นจอม comeback อีกคนเลยครับ โอ้แต่สิ่งหนึ่งที่น่ากังวลแทนปากกาเหล็กก็คือแกจะหายใจทันหรือเปล่าครับเนี่ยครับ ดูอาวาดแกมา ไม่มีหยุดนะครับ
มาแบบเรื่อยๆมาเรียงๆครับวงนอกวงใน ต้องหาจังหวะต้องจับจังหวะให้ได้ครับเพราะอาวานี่โอ้โหบางทีมาแล้วไม่เปิดช่อง เดินเข้ามาครับฮุกซ้ายเข่าขวามาอีกปักศอกอีก ไม่ถึงห้าวินาทีนี่แกออกอาวุธสามอย่างครับ
โอ้ ดูครับแข้งหมัดอืม โอ้ปากกาเหล็ก
โอ้นี่ถือว่าเดินขู่เลยนะครับอาวาด
โอ้ยหวดตามด้วยหมัด
แกก็คึกเลยครับเพิ่งรู้ว่า ทางด้านของปากกาเหล็กเคยเจอรถถังมาด้วยโอ้แกก็ เกิดวันนี้ชนะปากกาเหล็กมานี่แกบัญญัติตายางนี่แกบอกแกต้องเอาชนะรถถังได้เลยนะครับ
<laughs> อ่าครับมาดูกันครับ อ่าอ่าอ่าแม่ระวังหน่อยครับแม่ไปบริเวณนั้นไม่ดีครับ
อ้าวมีศอกมาครับจะฟัน
แล้วดูหน้าแกครับอาวาดไม่ยี่ระครับ
ต่อยลำตัวยังไม่ถึงครับ ก็ยังคงเดินเหมือนเดิมครับอ้าวฮุกซ้ายก็ไม่โดนเตะขวาได้
ถ้าบอกว่าเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำของการออกอาวุธนี่อาจจะไม่ได้แม่นมากครับอาวาดครับ แต่มันมีปริมาณครับ
ก็ดูแล้วสนุกเลยครับไม่รู้ว่าแกจะออกอาวุธอะไรครับคาดเดาไม่ถูก
โอ้เสียหลักเองครับ
อ้าว ดักฮุกซ้ายดีครับปากกาเหล็ก
แล้วดุก <laughs> เนี่ยครับที่เขาบอกว่าไร้ตำรามันจะเป็นแบบนี้ครับ ไม่มีทิศไม่มีทางครับ
โหแล้วมันทำให้มวยมีตำรานี่ต่อยยากนะครับ
อ้าวดู
เอ๊ะกระโดดดูครับสับขาเตะเอา
<laughs> อ้าว จะมี หัวแข้งขวาครับ
หมดยกแรกอาจเข้ามาเลยครับดูครับดูสลับขาโอ้โหดูแข่งสายไปโอ้โหดูครับ
นี่ครับโอ้ปากกาเหล็กอย่างงงนะครับ
แหมดูครับแกเคลื่อนไหวยังกันนอนน้อยนะครับตัวนี้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด จิ้มลำตัวครับสวยครับ
อีกทีครับโอ้โอ้ปากกาเหล็กยังไงครับ
โดนลำตัวไปเหมือนจะมีปัญหา
มีอาการเหมือนกันครับเอาอีกทีหนึ่ง
ลากมาครับฟันศอก
ต้องมีอาวุธขู่ด้วยนะครับ
โอ้ตอนนี้ได้ใจเลยครับอาวาดครับต่อยลำตัวอีกแล้วเข้ามาโอ้เหวี่ยงซ้ายปลายขวาอุตลุด โหถ้าไม่หมดนี่น่ากลัวเลยครับอาวาด ดูการออกอาวุธแข้งขวามาอีกแล้ว
อาวาดนี่บอกโอ้ยแม่จะ crane kick ครับ ทั้ง up kick ทั้ง down kick ครับ เดาไม่ถูกครับว่าแกจะทำอะไรครับ
พาประเจียดร่นลงมาครับ เข้ามาจิ้มลำตัวอีกแล้ว โอ้ปากกาเหล็กอย่ามัวไปมองอย่ามัวไปรับก่อนนะครับ
อ้าว โอ้ยยังไงครับปากกาเหล็กหายใจทันหรือเปล่าครับ โอ้สิ่งที่อาวาดยังไม่มีก็คือวงในนี่แหละครับ โอ้ยโดนหมัดอีกแล้วครับ
ว่าต่อยลำตัวทำได้ดีมากจริงๆครับอาวาด นี่ปากกาเหล็กยังทำอะไรไม่ได้ถนัดเท่าไหร่นะครับ เข้ามาหนึ่งหือ
หวด อ่ะ เททิ้งไปก่อนครับปากกาเหล็ก โอ้ต่อยลำตัวอีกแล้วครับ ยังไงดีครับปากกาเหล็กครับมองทีมงานครับเอาตำราไหนมาสู้ดีครับ โอ้ศอกก็มีครับเอา แกกดลงมาอย่างกระฤาษีบทยาทื่อๆนั่นแหละครับ กวักมือ <laughs> โอ
โอ้โห แกเอาทุกอ้ย่างเลยครับ
อ่าอ่า โอ้ถือว่าเป็น แม่นักกีฬาที่เป็น entertainer ตัวจริงครับ
ก็เป็นสีสันเลยครับ ต่อยแบบนี้โอ้โห เอฟ ซี น่าจะมาอีกเพียบแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งครับ
ก็อย่างที่บอกถูกใจคนดูครับ
หายากครับนักมวยที่ต่อยไปด้วยแล้วก็คนดูมีรอยยิ้มที่มุมปากโอ้้ย
โอ
axe kick ครับลูกนี้
ย
ไม่โดน อ้าวโอ้โหดูแกหมุนเตะ
โอ้
อ่ะ
สามร้อยหกสิบองศาครับ
ชัดเจนกว่านี้นะครับปากกาเหล็กครับ
ดูดูแกง้างครับแกจะแกจะฤาษีบทยาครับดูครับปากกาเหล็กก็รัดเอาไว้ครับแม่รู้ครับ อ่ะไม่ได้ก็ตัดลำตัวแทนครับ
โอ้โหดูครับเดินเข้ามาโอ้
โอ้โห
โห axe kick อีกแล้ว
ก็เหมือนขวานนะครับจามลงมาครับ
เอาเอายังไงยังไงยังไง
อ่ายังไงเอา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 คำราม
โอ้โห
มาอีกแล้ว
เอาโอ้โหดูแกร้องเอาเอาต่อยเข้าไป
เอาเอายังไงต่อ ปากกาเหล็กกลายเป็นดินสอแล้วหรือยังครับ
โอ้โหงานหนักของปากกาเหล็กเลยครับเจอแบบนี้ ไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้จะเอายังไงครับเดี๋ยวขู่เดี๋ยวคำรามเดี๋ยวเตะเดี๋ยวต่อย
ไม่งงอาการไม่งงอาวาก็งงตัวเองแล้วล่ะครับ
อ้าวดูครับโอ้โหแกยืนตะโกนใส่หน้า axe kick มาทีหนึ่ง อ้าวโดนเหวี่ยงล้มลงไป
ดูครับยิ้มครับมีความสุขครับอ่ะอาวาดบอกจะหนีไปไหน ผมมาแล้ว
วันนี้ดีดจริงๆครับอาวาด
ไม่รู้แกไปโดนตัวไหนมาครับ
อ่ะกวักมือเรียกครับตัวเองเดินเข้าหาจิ้มลำตัว
โอ้อย่างนี้นี่คนหลับๆอยู่นี่ตื่นเลยครับ
โอ้แต่ว่าตอนนี้ครับงานหนักไปอยู่ที่ปากกาเหล็กแล้วนะครับโดนลำตัวเยอะๆก็มีอาการแตกอีกอะโอ้ย
คำราม เออ
ต่อยลำตัว โอ้โหพยายามจะหาตัวก่อนครับปากกาเหล็กครับโดนลำตัวเยอะๆไม่ดีครับไปรับครับโอ้โหเหมือนจะขาแข็งท้องแข็งไปแล้ว ทำอะไรไม่ถูกแล้วครับปากกาเหล็กครับ
โอ้ต้องกอดครับโอ้ปากกาเหล็ก โอ้ดูเดิน อืมเจ้ายังไงกับชีวิตดีครับปากกาเหล็ก หวดพับนอก หวดเออโอ้
โอ้โห โดนหมัดอีกโอ้ยกนี้นี่ถือว่าเดินอย่างเดียวเลยครับอาวาดบากาชาบารูฮังก้าครับ
โหนี่ขนาดปากกาเหล็กนี่ไม่ใช่มวยไม่มีระดับนะครับ โอ้แล้วยังดูอาวาดแกสนใจที่ไหนอะครับ
แล้วรับตัวเปิดโล่งจริงๆครับปากกาเหล็กครับ อาวาดแกเห็นแกก็ต่อยอย่างเดียว อ่าโกโกโกแกก็เชื่อพี่เลี้ยงครับไปเดินต่อ back kick ไม่โดน
อ่าครับอีกไม่ถึงสามสิบวินาทีแล้วล่ะครับปากกาเหล็ก ต้องทำอะไรสักอย่างครับ โอ้หรือว่าทำอะไรไม่ถูกครับ โอ้ยหมัด โอ้
โอ้โหตอนนี้หายใจ
หมึกหมด หมึกหมดแล้วครับปากกาเหล็กแล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับอาวาดบากาชาบารูฮังก้าหรือว่าอาวาดคาซิมบาครับดูครับไม่ครับ